Shame on me, I'm a fool for the melody. I don't wanna stop right now. All I need is a
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pro Dive Imaging นะครับ กับผมพิตตี้ศักดิ์สิทธิ์ว่องวสิน นักถ่ายภาพหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คงจะทราบกันดีอยู่ว่าเวลาเราลงไปถ่ายภาพใต้น้ำเนี่ยแน่นอนครับแสงมักจะเดินทางไปไม่ถึงจุดที่เราถ่ายภาพ เราจึงจำเป็นที่จะต้องพกแหล่งกำเนิดแสงลงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายหรือว่า strobe แน่นอนครับ วันนี้ผมมี strobe ตัวหนึ่งมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนั่นก็คือ Sea&Sea YS-D3 ตัวนี้ ที่เขาบอกกันว่าเจ็บทีเดียวจบมันดียังไง เราลองไปติดตามชมกันนะครับ
Running, running, running for days. My body won't stop 'cause I know what it takes. Break down the door, feel the pain. Tragedy, tragic if I listen to you. With your sharp cigarettes and your too many rules.
ผมเริ่มต้นถ่ายภาพใต้น้ำนะครับด้วยการใช้ strobe Sea&Sea ไม่ว่าจะเป็น YSD1 YSD2 แล้วก็ YSD3 ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้ว Sea&Sea เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์สำหรับถ่ายภาพใต้น้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็น Housing เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วก็ strobe ของ Sea&Sea เนี่ยเป็นที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของวงการถ่ายภาพใต้น้ำทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าเจ้า Sea&Sea YSD3 ตัวนี้เนี่ยมีสเปคแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆบ้างเราลองไปดูกันครับ จุดเด่นข้อแรกของ YSD3 ตัวนี้นะครับนั่นก็คือกำลังแสงที่มันแรงขึ้นเป็น Guide Number 33 นะฮะ กำลังแสงที่มันแรงขึ้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถถ่ายภาพในที่ตื้นได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าแสงเนี่ยมันจะสู้กับแสงพระอาทิตย์ได้นะฮะพอเราลงไปในที่ลึกความเข้มของแสงที่มันแรงขึ้น มันจะทำให้การเดินทางของแสงเนี่ยเดินทางไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ยังไม่คล่องในการใช้ strobe ใต้น้ำนะครับเจ้าตัว YSD3 ตัวนี้ก็มี Target Light มาให้ทีนี้ Target Light เนี่ยมีไว้ใช้เพื่อจำลองลำแสงที่ส่องออกไป เราจะได้รู้ว่าแสงเนี่ยมันไปกระทบที่วัตถุที่เราถ่ายหรือเปล่านะครับที่สำคัญครับตัว YSD3 ตัวนี้ให้ Target Light ที่มีกำลังแรงกว่าตัวเก่าถึง 4 เท่า แล้วก็เขาปรับเปลี่ยนระบบแผงไฟหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับโดยเราจะสังเกตได้ว่าทางพลาสติกครอบด้านหน้านี้เขาเปลี่ยนเป็นเลนส์ aspherical นะครับซึ่งเลนส์ aspherical ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้แสงที่ออกมาเนี่ยมีความถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในส่วนของหลอดแฟลชนะครับเขาเปลี่ยนมาเป็นแบบ 2 หลอด การใช้หลอดแฟลช2หลอดเนี่ยก็จะช่วยให้แสงที่ยิงออกมาเนี่ยมีความอิ่มตัว มีความนุ่มนวลแล้วก็กระจายเท่ากันทั้งวงแสงนะครับ เมื่อก่อนนะครับในการที่เราจะถ่ายภาพสัตว์ที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยเราอาจจะถ่ายได้แค่ช็อตหรือ2ช็อตเท่านั้นเอง จากนั้น strobe เนี่ยก็จะเกิดความร้อนสะสม จึงทำให้การยิง strobe ครั้งต่อไปเนี่ยแสงมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะฮะจึงทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในการที่จะเก็บช็อตต่อไป ตอนนี้ครับ Sea&Sea ก็เลยออกแบบวงแหวนอลูมิเนียมตัวนี้ที่ช่วยทำให้การระบายความร้อนของ strobe นั้นดีขึ้น นะครับเมื่อการระบายความร้อนของ strobe ดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ย เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเราก็จะไม่พลาดโอกาสสำคัญในการถ่ายภาพอีกต่อไป อุปกรณ์ในกล่องที่เขาให้มานะครับก็จะมีหัวบอลตัวนี้ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับตัว arm tray อะไรต่างๆ ที่ไปเชื่อมต่อกับ housing ได้นะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น diffuser ซึ่ง diffuser ตัวนี้เป็นแบบมาตรฐานให้องศาการกระจายแสงอยู่ที่ 110 องศา โดยส่วนตัวผมชอบเอา diffuser ตัวนี้ไว้สำหรับถ่าย macro ครับ ซึ่งการกระจายแสงของมันไม่กว้างจนเกินไปทำให้แสงเนี่ยมันลงที่สัตว์ที่เราถ่ายได้เต็มที่ แล้วก็ยังได้ความ soft ของแสงได้อย่างดีด้วย contrast ไม่เยอะจนเกินไป สำหรับคนที่ชอบถ่าย wide angle นะครับ ทาง Sea&Sea เนี่ย ก็มี dome diffuser มาให้ลองใช้กัน โดย dome diffuser ตัวนี้ช่วยเพิ่มองศาการกระจายแสงได้ถึง 170 องศาทำให้เวลาถ่ายออกมาเนี่ยเราสามารถ กาง strobe แบะ strobe ออก เพื่อลดการสะท้อนของตะกอนได้ สำหรับสาย macro นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยชอบถ่าย macro มากๆ ทาง Sea&Sea เนี่ยเขาก็ผลิตอุปกรณ์เสริมมาชิ้นหนึ่งก็คือ snoot จริงๆแล้ว snoot เนี่ยมีไว้เพื่อบีบลำแสงลงต่างจากตัว dome diffuser นะครับ dome diffuser ช่วยในการกระจายแสง แต่ว่า snoot เนี่ยช่วยในการรวมแสงทำให้แสงเนี่ยมาตกลงที่ subject จากนั้นฉากหลังมันก็จะเอาเป็นสีดำหมด เพื่อทำให้ตัวแบบเนี่ยมันดูโดดเด่น จุดเด่นของ snoot ตัวนี้นะครับก็คือมันมีปริซึมอยู่ด้านใน ซึ่งปริซึมตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่คอยหักเหแสงจาก target light ของ strobe ให้มาตกลงที่ตัวแบบทำให้เราประมาณได้ว่าตัวแสงแฟลชที่เรายิงออกไปเนี่ยมันโดนตัวแบบจริงหรือเปล่านะครับนอกจากนั้นครับ snoot ตัวนี้เนี่ยมันจะมี soft diffuser อยู่ข้างใน ทำให้แสงออกมาเนี่ยมันไม่แข็งจนเกินไปทำให้ภาพเนี่ยมันไม่กระด้าง แล้วก็ได้ภาพที่ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับเจ้าตัว YSD3 ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีก อย่างเช่น ตัวขาหัวบอลที่มีความเอียง 35 องศา ช่วยให้เราจัด position ของ strobe ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Strobe Cover ซึ่งช่วยในการป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ หรือว่าช่วยในการลดแรงกระแทกในการที่เราจะไปโดนนู่นโดนนี่ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเจ้าตัว YSD3 ตัวนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเป็น strobe ที่ใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่เปิดโหมด แล้วก็ตั้งกำลังแสง แค่นี้เราก็ใช้งานมันได้ละนะครับ Strobe ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เริ่มหัดถ่ายภาพใต้น้ำจนกระทั่งถึงมืออาชีพ เหมาะสำหรับคนที่ถ่าย macro แล้วก็ wide angle นะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า YSD3 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 24,990 บาท ราคาไม่แพงเลยนะครับ พร้อมประกัน 2 ปีจากทาง Sea&Sea Japan เพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ProDive Imaging หรือตัวแทนจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการจากทาง ProDive นะครับ สุดท้ายนะครับ ผมขอฝาก YSD3 ตัวนี้ไว้เป็น strobe คู่ใจของนักถ่ายภาพใต้น้ำทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง ProDive Imaging นะครับ